ระบบส่งเสริมการเกษตร หรือ ที แอนด์ วี System ถูกนำมาใช้ในงานส่งเสริมการเกษตร โดยเน้นการฝึกอบรมและเยี่ยมเยียนเกษตรกร ซึ่งมี ห้า องค์ประกอบคือ การถ่ายทอดความรู้ การเยี่ยมเยียน การสนับสนุน การนิเทศงาน และการจัดการข้อมูล การนำระบบส่งเสริมการเกษตร มาใช้ในการขับเคลื่อนงานพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ หรือ Young Smart Farmer มีดังนี้ การถ่ายทอดความรู้ ดำเนินการผ่านเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับอำเภอ โดยมีเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานร่วมสร้างกระบวนการเรียนรู้แก่บุคลากรสำนักงานเกษตรอำเภอ การเยี่ยมเยียน เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอลงพื้นที่พบปะเกษตรกรรุ่นใหม่ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกรมีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง และถ่ายทอดความรู้ เทคโนโลยีที่เหมาะสม ตลอดจนการประสานการบูรณาการการทำงานของทุกภาคส่วนร่วมกัน การสนับสนุน เป็นการเตรียมความพร้อมให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอ มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ทั้งด้านวิชาการ เครื่องมือ และอุปกรณ์ การนิเทศงาน เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนงาน ทำให้งานส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการข้อมูล เป็นการจัดเก็บข้อมูลต่างๆของเกษตรกรรุ่นใหม่ เพื่อนำมาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และใช้เชื่อมโยงบูรณาการกับเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง